กลับไปอยู่ในเกม Baby Yellow ครับผมซึ่งตอนนี้เกมมีอัปเดตมาใหม่ฮะ ทั้งแก่งชุด โอเค แล้วทำไมมันนานจังเลยว่าดู ดูนี่นี่นี่ แล้วผมจะขอไปให้ดู เนี่ย เฮ้ยหล่อสักเลยก็จะบ้างนะ ในที่สุดก็มาสัก โอ้ย ในที่สุดก็มาสักที เฮ้ฮะ ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว อืมฮะเล่นเหรอ <laughs> เห็นชัดแจ๋ว โอ้โห เกมมันได้โหลดหรือว่าอะไรเนี่ยฮะเห็นเบบี้อินยันโลชัดแจ๋ว อือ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  อืมหยิบไปนะอือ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  อืออือ แป๊บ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  แป๊บนึงแป๊บนึง ลาบูลาบูลิบู ตาเดียวฮาโนเมโนอ้าฮ่าฮ่า ไอ้ no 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 เออเออ อ้า no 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 อ้า no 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 ถ้าผมหยิบขึ้นมากายนะ โอเคนั่งกันไป อย่าหาคำแบบนี้นะ อย่าหาคำ โอเค มากับปั้น snowman อย่างนี้รอดูปั้น snowman เสร็จ อ่าฮะน่าจะเป็นประมาณนี้เอาแขนมาเป็นตรงนี้ เออชึบ แล้วก็แคมแคม มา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  แบกกาข้างเดียวก็ได้ นี่คือกาข้างเดียวของเอเลี่ยน มาขอขาลูกก่อนเอาสัก โอ้ยเด็กนี่ฉันเห็นเจอข้างเดียวแล้ว เออเด็กขโมยอะไรของนายเนี่ยเหรอ นี่นายนอนแน่ ช่วงนี้ทำไมมันไม่โผล่ โอ้โห ไอเด็กนี่มาจะตีแรง อือใจไม่โผล่ อือ อือ ไม่โดน อือ เอาอือไม่โดน อือโดน โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว อือหือ โอ้มันมาทางนี้ ทางนี้ทางนี้ อือหือ เออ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 มันมาทางนั้นสิ เออเร็ว โอ้โหเด็กนี่หาย นี่นะที่ได้ลูกกระกาข้างเดียว หืม ยิบ ยิบเจ็ด ไป สู้ สู้ ขอโทษนะเราผมให้ดูวิวเลย เด็กนี่หาย หืม หนึ่งสองสาม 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 ก็ไปเรื่อยๆเด็กเป็ด อือฮึ ขาลูกไปด้วยเออเออเดี๋ยวทำไมลูกภาพมันแปลกๆเฮ้ยมันเข้าทางนี้เหรอ หรือแน่ใจนะที่เข้าทางนี้ใช่ครับพ่ออืม เดี๋ยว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 
Log two hundred thirty-two, yellow, yellow, yellow.
โอ้โห วิญญาณเหมือนเด็ก นรก นี่คือภาพที่เด็ก โอ้ แป๊บ อือพูด จะไม่เห็น ก็ไปดูเด็กฮะ กลับไปดูดูน้อง ฮะ เอามาหนี หายพ่อจ้าบุ โอเคโอเคแก้คันให้นะ อืม ชัดเจนเลย อือฮึ แป๊บแป๊บ ครู อืมเข้ากัน ล็อก แล้วตุ๊กตาหมูมาได้ไงวะ เพิ่งไม่สังเกตเลย อืมฮึ อืม อืมฮึ มาอบไก่ก่อน กินในเด็กนี่แม่งเลย แล้วก็กินอันนี้มัน กินแหละแล้วขี้แกงในปาก ถ้ากินนั่นแหละ อือหือ เออ ชิบ อ่า อืมมีตุ๊กตาหมอกลับไปหา หุ่นยนต์อเล็กกดยอด เหรอ เฮ้ย เดี๋ยว ครับท่าน ผมจะแกล้ง หุ่นยนต์ลงมาไหมโอ้โห มาสุด ลูกตาข้างเดียวของฉันล่ะ อ๋อ โอเคผมจะแกล้งไอ้คุณยนต์ เลย เอาไอ้นี่ก็ไฟไหม้อีก ดับ ไฟ ถึงเวลาแก้กับพี่อดิว นออิวนิว อ่ะเออโหพี่นิวไม่ใช่พี่จอย พี่ตุ้มปวดเจอฮะ ชักหัวโชว์ นี่ แล้ว ผมจะแกล้งคุณโยนด้วยใช้ นี่ นี่ สวัสดีก็จบอะไรแค่นี้แล้วเลยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยค่ะบ๊ายบายเจอกันใน อี พี สอง